ผลงานเรื่องนี้เป็นยังไง แบบว่าเราภูมิใจกับการทำงานเราเออมันพลิกบทบาทด้วยอย่างเงี้ย
พลิกบทบาทเลย
จริงมันพลิกบทบาทมากค่ะ เหมือนฝ้ายเหมือน reset ใหม่หมดเลยค่ะเหมือนในการแสดงมันละเอียดมากๆเลยค่ะ
เออ
บางบางเรื่องบางอย่างทางพี่วันทางผู้กำกับไม่ปล่อยผ่านเลยนะคะ ด้วยความที่ด้วยเป็นซีรีส์ sapphic แล้วมันเป็นแบบหญิงหญิงด้วยความละเอียดอ่อนมันเยอะ มันเลยทำให้เราต้อง in detail กับมันด้วยมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างอย่างกับฉาก
ก็เลย
love scene อย่างเงี้ยมันเหมือนเราต้องปรับเยอะไหม
love scene ปกติ ปรับเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะน้องเองน้องก็ครั้งแรกเนาะในการจูบกับผู้หญิงบางทีเราก็ต้องนั่งทำสมาธิกันก่อนว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นไปในรูปแบบนี้นะแล้วฝ้ายก็มีการแบบเออขอโทษนะ ขอโทษที่ล่วงเกินนะอะไรอย่างเงี้ย บางทีบางอย่างมันต้องแบบค่อยๆ smooth เพราะบางทีอยู่ๆจะแบบไปจูบเขาเลยในขัดตามแบบอ่านบทแล้วจูบเลยอย่างเงี้ยมันเขาเขาก็อาจจะตกใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลาย ๆ ครั้งก็บางทีก็น้องก็ต้องเป็นคนที่เข้าหาฝ้ายบ้างน้องก็อาจจะต้องแบบทำการบ้านว่าแบบ การเข้าหาคนด้วยวิธีแบบนี้มันเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
แต่ถือว่าน้องๆก็เก่งกันมากๆทำให้ฝ้ายได้ทำงานง่าย แล้วก็บวกกับ เรามีทีมที่ดีด้วยล่ะค่ะ มันเลยทำให้เราได้แบบ ทุกอย่างมันเลย flow
แล้วเราได้มีการแนะนำบทบาทหรือแบบว่าเอ่อ สอนน้องๆอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะในการแสดง
ส่วนใหญ่ทางผู้จัดจะให้เราไปเวิร์กช็อปทำความรู้จักกันมากขึ้น แล้วก็ในบทแต่ละบทที่ที่ค่อนข้างที่จะแบบ ส่วนใหญ่ก็เยอะมากๆนะคะที่ต้องให้คุณครูเป็นคนช่วยนำเพราะว่า ฝ้ายเองฝ้ายมีประสบการณ์มาบ้างก็จริง แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วอ่ะพอได้เข้ามาในแบบซีรีส์ที่เป็นแบบหญิงหญิง sapphic อะไรแบบเนี้ยนะคะทำให้คนที่จะต้องแบบ insight ลงไปอีกอ่ะลึกลงไปอีกก็คงจะต้องเป็นคุณครูในการที่จะแบบสื่อสารมาให้พวกเราได้เข้าใจกันอีกทีหนึ่ง
คือเราก็เหมือนเริ่มใหม่เหมือนกัน
ใช่เหมือนเริ่มใหม่กับทุกคน
อย่างนี้บางคนอาจจะมองว่าฝ้ายจะเป็นเจดันอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะแบบว่า
เออ
เอ่อช่วยผลักดันน้อง
เจดันให้น้อง
ดันให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆทุกคนแบบ ทั้งบททั้งทั้งตัวละครหลักก็คือส่งกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ มันมัน มันไม่ได้มีใครใคร ดันใครอะแต่มันเป็นทุกคนที่ช่วยกันหนุนกันออกมา เพราะว่าฝ้ายเองฝ้ายเล่นคนเดียวฝ้ายก็เล่นไม่ได้ หรือน้องเล่นคนเดียวก็เล่นไม่ได้เพราะเรามากันเป็นทีม เพราะฉะนั้น เราต้องเลยทำการบ้านกันหนักมากจริงฝ้ายทำหนักมากวันหยุดของฝ้ายฝ้ายแบบ เอ๊ะต้องไป ต้องไปนั่งดูอะว่าแบบ
อ่า
แล้วก็มานั่งดูแล้วฝ้ายก็ไม่เคยเวลาที่จูบใครหรืออะไรเงี้ยก็มันต้องมานั่งถ่ายเนอะว่า แต่พอเวลาที่ต้องไปดูจริง
เออ
ๆ ว่าเอ๊ะเขาจูบกันแบบละมุนเขาจูบยังไงนะ
เออ
จูบแบบโกรธ แต่ต้องจูบด้วยความรักเนี่ยจูบยังไง เราไม่เคยตั้งกล้องถ่ายไงเราก็เลยไม่รู้ทีเนี้ยต้องไปนั่งศึกษาแล้วว่า การจูบการแสดงอารมณ์ออกมาผ่านทางความรักเนี่ยมัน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 ได้กี่วิธีมันมีแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างละเอียดอ่อนมากๆ
เราทุ่มสุดตัวขนาดนี้แบบคาดหวังไหมคะฝ้ายว่าแบบว่าเรื่องนี้มันจะเปรี้ยงปร้างยังไงกับการที่แบบพลิกบทบาทมาแบบ
คาดหวังอยู่นะถ้าบอกไม่คาดหวังไม่ใช่แล้วเพราะว่า
เต็มที่หรอ
เป็นคริสเตียนแต่ว่ามูทุกที่ เพื่อนบอกใครบอกเอาหมด
เออ เออ
แต่ว่าไม่ได้เป็นคนทำเองแบบฝากเพื่อนทำ
เออ
ก็ก็ค่อนข้างที่คาดหวังอยู่ค่ะก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากๆถึงเป็นการพลิกบทบาทครั้งแรกของฝ้ายเลย
แต่ว่าช่วงนี้ถ้ามูก็คือขอแต่เรื่อง
งานค่ะค่ะและเรื่องงานเพราะทุกอย่างถ้ามีงานมีเงินเราจะมีความสุขเอง
ซีรีส์อย่างเดียว
เราไม่ได้ทำเองด้วยนะ
ใช้เพื่อน
ใช่
เพื่อนทำ
ช่วย
ว่า
เราไม่ได้ทำเอง
มันเหมือนกับที่เราเคยคิดไว้ก่อนหน้านี้ไหมว่าแบบเฮ้ยซีรีส์อย่างงี้มันจะเป็นแบบนี้นะแต่พอเราได้มาลงมาเล่นเองมันมัน
ไม่ค่ะไม่ไม่เลยเราดูแล้วเราแบบดูข้างหน้าจอเนี่ยวิฟินจังเลยทำไมน่ารักจังเลยแต่พอเวลาเราได้เล่นเองหน้าหน้ามอนิเตอร์กับข้างหลังอะคนละเรื่องความกดดันคนละแบบกันเลยค่ะ
เออ
เราก็กังวลว่าเราจะแบบ มันต้อง perfect หมดทุกอย่างอะด้วยความที่แบบตรงนั้นตรงนั้นไม่ได้ มือด้วยความเคยชินอะไรก็แล้วแต่แต่มันจะแบบไม่สามารถไปขนาดนั้นได้มันต้องแบบ มันต้องค่อยมันมัน ทนุถนอมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้มาถึงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาบ้างเป็นไงบ้างคะ
โหยเงียบเหงาจังเลย
ทำไมเงียบไป
อ๋อวาเลนไทน์ที่ผ่านมาไม่เงียบแล้วเพราะว่าฝ้ายมีหมา
ลูกชาย
น่ารักไหม
ซื้อเองเหรอคะหรือใครซื้อให้เป็นของขวัญหรือเปล่า
ซื้อเองเป็นของขวัญวาเลนไทน์ให้ตัวเองแล้วแบบฝ้ายเดิน
อ๋อ
อะไรนะคะ
เงินเอง
สุดๆเลยค่ะแล้วล่าสุด ซื้อรถเข็นสองคัน
อ่า
ไม่เอาไม่เอาน้องเข้าห้องนอนไงคะซื้อเตียงใหม่นอกห้องนอนหนูแบบเห่อมากแล้วก็แบบล่าสุดพาไปหาคุณหมอ ฉีดวัคซีนแล้วแต่อยากเอามาอวดทุกคนให้เห็นความน่ารักมาก แล้วหนูแบบลืมเรื่องเครียดไปเลยนั่นคือของขวัญวาเลนไทน์แล้วก็คือรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงเอาตัวนี้มานะก็เลยไปถามเขาว่าพี่คะน้องเกิดวันที่เท่าไหร่
อืม
น้องเกิดวันที่สี่เกิดวันอะไรคะเกิดวันจันทร์อ้าวฝ้ายเกิดวันจันทร์แสดงว่า เขาต้องเป็นลูกฝ้ายแน่ๆคิดเองเออเอง
ดวงเออ ใช่ เออ
แล้วหมาเอาทุกคนอ้อนทุกคนยกเว้นฝ้าย เสียใจอ่ะ
รักข้างเดียวเหรอคุณแม่รักข้างเดียว
รักเขาข้างเดียว เขาพูดเรื่องหมาคือแบบลืมเรื่องงาน เราคือแบบรักเขาข้างเดียวขอหอมก็ไม่ให้หอมเล่นตัวมากแบบ ขอกอดหน่อยก็แบบหันหน้าหนีหนูก็แบบไม่เป็นไรหรอกเขายังเด็กอยู่
ลูกทำอะไรก็ไม่ผิด
ไม่ผิด
คือตอนนี้เรากลายเป็นทาสหมาไปแล้ว
แล้วคิดว่า
หนูกลายเป็นทาสหมาแบบเต็มตัวมากค่ะ หนูหมดกับหมาไปเนี่ยเยอะ
เยอะเยอะช่วงนี้ทำงานก็คือหาเงินเปย์ลูก
แม่จะทำงานหาเงินมาให้หนูนะลูก
อ่า
แล้วคิดว่าจะมีเพิ่มเติมไหมคะ
ซันนี่แต่ถ้าเห็นว่ามีข้างหลังว่าเป็นซีซ่า
เออ
อาจจะมาแต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้
อ่า
ซีซ่าจะต้องรับมรดกจากพี่
เออ
มาตอนนี้ไม่ได้ค่ะมัน double มาก
แต่ถามว่าทำไมเราถึงแบบว่าเหงาหรือว่าอะไรเราถึงได้แบบซื้อมาเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
คือมันเหงาขั้นนั้นนะ
เออมันอย่างนั้นเลยเหรอเนอะปะ
วาเลนไทน์ปีนี้มันเหงาขั้นนั้นนะอยากบอกไว้ดังๆนะคะว่าวาเลนไทน์มันเหงาขั้นนั้น
อ่า
เผื่อเทศกาลหน้าเนาะ
เออ
ใช่เผื่อเทศกาลหน้า ก็พอไม่ใช่หรอกค่ะจริงๆแล้วก็คือคือไปเห็นเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมเขาน่ารักจังแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเลี้ยงหมามาตั้งแต่แรกจริงๆอยากได้เฟรนช์แต่ว่า <laughs> น้องตัวใหญ่
เออ
น้องตัวใหญ่ก็เลยแบบเอ๊ะไม่เหมาะกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ไปเล่นกับหมาพี่ดี้ รักมากไปหลงรักลูกเขาก็เลยแบบเออ
ซื้อเอง
มีลูกตัวเองให้มันจบๆโว้ยอย่างเงี้ยค่ะก็เลย เปย์หมาสุดๆล่าสุดหมดเกือบจะสามแสนแล้วนะ
โอ้
ของกินเครื่องใช้พาไปหาหมอแค่จามอ่ะฝ้ายเป็น panic ไปแล้วนะ
ยังไม่ถึง
จามคุณหมอคะหนูจะพาน้องเข้าไปค่ะแอร์เย็นไปหรือเปล่านะ
เออ
หรือเป็นเพราะว่าอะไรคะ
เออ
ซื้อเสื้อมาให้เดินไม่เป็น เขาไม่เคยมีอะไรอยู่ในตัวไงคะ
ทำไงแม่ทำไง
ก็เลยเอากระเป๋าสายจูงอ่ะค่อยมาปรับพฤติกรรมก่อนมาให้ใส่อะไรอย่างเงี้ย
สามแสนนี่คือยังไม่ถึงเดือนเลย
สามแสนรวมเตียงรวมอะไรแบบ
ยังไม่ถึงเดือน นี่ยังไม่ถึงเดือนเลยใช่ไหมคะคุณแม่เอามายังไม่ถึงเดือนเลย
ยังไม่ถึงเดือนค่ะฝ้ายว่าฝ้ายต้องเบาเรื่องนี้แล้วค่ะไม่งั้นฝ้ายแบบ ให้ลูกกินดีแต่ฝ้ายแบบกินอะไรก็ได้
ยอมอดยอมอด
อะ ปลากระป๋องนี่ว่าวันเนี้ย
แล้วพอเราได้เขามาเราได้มีการศึกษาไหมฝ้ายว่าแบบว่าอย่างพันธุ์เนี้ยเขาห้ามกินอะไรบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกไม่ได้ศึกษานะคะแค่รู้สึกว่าอยากได้อยากเลี้ยงแต่พอได้เขามามันเป็นโดยอัตโนมัติอะค่ะอันนี้ห้ามกินนะอันนี้ให้กินได้แค่นี้นะสามมิลนะอันนี้อย่าเพิ่งเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างเหนื่อยแต่ว่ามีความสุขมากเวลาที่อยู่กับเขาเหมือนแบบ ไม่รู้หรอกเวลาหมาเด็กอะเวลากลับบ้านไปมันก็วิ่งหาทุกคนน่ะ
เออ
แต่ฝ้ายก็ดีใจว่าเฮ้ยเขาคิดถึงฉัน
คนรอ
ไม่เป็นไรครับมาแล้วกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ออกมาทำงานก็คืออยากกลับบ้านเลย
ใช่แล้วคือแบบคิดถึงมากแล้วคือก็มโนคิดว่าลูกจะต้องคิดถึงฉันแน่ๆเลยไหนวิดีโอคอลหลับ <laughs> ไม่มีคิดถึงไม่อีไม่แอะเลยกับฝ้ายเลยคือรักทุกคนยกเว้นฝ้าย เอาแต่ใจทุกคน
ก็ยืนยันว่าสถานะ
เอ้ยเอาแต่ดีกับทุกคนเอาแต่ใจกับฝ้ายคนเดียว
ก็ยืนยันว่าสถานะหัวใจก็คือยัง
ว่างเปล่าเลยตอนนี้
หมด <laughs> ใช่
มีแค่น้องหมา
มัน
มีลูก
ในเดียว
มีแค่น้องหมาอย่าง
แล้ว
ในใจ
เดียว
มีลูกแล้วมีคนช่วยเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยหาหาคนช่วยเลี้ยง
ใช่ค่ะใช่แต่ว่ามันอาจจะไม่ว่างก็ได้นะเพราะมันเริ่มมีอะไรที่มันทำให้
เอ้ย
เอ้ยอะไร
รู้สึกว่า
ยังไงล่ะคะเออ
อ่ะ
มันก็ทำให้รู้สึกว่าเออมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่ได้แบบ เอ๊ะยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ใช่ซันนี่นะอันนี้ไม่ใช่ลูกใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ซันนี่ แล้วก็ยังไม่ใช่ซีซ่าด้วยแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบความน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยที่ทำให้เราแบบก่อกวนใจเรามันในทุกวันโดยที่แบบ
เออ
กินข้าวยังคะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เออ
วันนี้คิดถึงไหม
พูดได้ด้วย
อะไรอย่างเงี้ย
เออพูดได้ด้วย
อ้าว
พูดได้ด้วยอ่ะ กินข้าวยัง
อ้าวไหนว่าสัมภาษณ์เสร็จแล้วอะ
เออ
ยังเหรอ
เออก็ก็
เมื่อกี้มันที่ไหนนะที่นี่ที่ไหน
ก็เรียก นะรู้ยัง ก็เรียกว่ากระชุ่มกระชวย
อ๋อเหรอคะ แรงมาก
เนาะ
ไม่มีแล้วไม่มีก็ตามนั้นละค่ะ
แล้วตอนนี้ถือว่าอ่ะหัวใจก็มีบ้าง
กระชุ่มกระชวย
ใน
ใช่
แหละ
หัวใจ
ไหม
ไม่ได้ว่างเลยสักทีเดียว
ใช่มันก็ไม่ได้ว่างเลยซะทีเดียวแต่มันก็ว่างนะ
เอา
<laughs> เอ้า
แต่มันก็ว่างอยู่ คนคุยแปลว่าอะไรนะ
กินข้าวยังค่ะเนี่ย
กินข้าวยัง ก็คุยอย่างนี้
ก็ก็ก็รอรอลุ้นแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นคนของหัวใจจริงๆเมื่อไหร่
ใช
เอ่อแต่มีแล้วตอนนี้แน่นอน
ใครมีไม่มี
กินข้าวยังคะ
ใครๆเขาก็ถามฝ้ายกินข้าวกันทั้งนั้นแหละ
อ๋อ อาจจะเป็นซันนี่
อาจจะเป็นซันนี่มามีกินข้าวยังครับแม่นะ
อ่า เออ อ่าโอเค
โอเค จะรอดู ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอันนี้คือปิดจริงๆเลยใช่ไหม